ถ่ายทำไม ถ่ายทำไม
ไม่ถ่าย
ถ่ายไปทำไม
เก็บไว้
ได้ยินแม่บอกว่ามีขาใหญ่
นั่งก่อนนะ
Two, check one two one two two check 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 test one two one two one two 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 two
สวยไหม โอ้โห
one two
ทดสอบ
one two one me one nine เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ้าสาวช่วยประคองประมาณนะ
นาฬิกาเจ้าบ่าว
one two two
นาฬิกาเจ้าบ่าว
check check check
ครับ
check
อ่ายิ้มอ่าหันหน้ามองกัน
one two two
หลักๆเลยคือต้องโฟกัสอยู่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสองคนเลย นะครับหันหน้ามองกันพยายามอ่า
check one two
love scene ตรงนี้นิดนึงครับ
two two
โอเค
หนึ่งสองสามสี่
โน้มหน้าเข้าหากันจมูกแตะกันนิดนึงครับ
สี่ check one two
มวยนะพอตรงนี้เดินได้เลยนะ
ได้เลย
ตรงนี้สามารถสวย
One one one.
ผมต้องตามไปปะ
เจ้าบ่าวบิดหน้ามาอีกนิดนึงครับบิดหน้ามานิด
One one one. Check one two two.
นึง บิดกลับหลังมาเจ้าสาวสวยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร
หนึ่งสองสามสี่
พี่เต้เอาไฟปะ
ไฟเอียงไปฝั่งนู้นหน่อย โอเคได้ได้ดี
ประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เนี่ย